และคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการขุดเหรียญ RVN ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือคลิปที่บอกว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับในการเอาการ์ดจอที่เป็นสี่กิกมาขุดนะครับซึ่งคำตอบในคลิปนั้นนะครับก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยความคุ้มแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับผมเองเนี่ยก็มีการ์ดรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนนะครับก็ request มานะครับว่าไหนๆบอกแล้วว่าให้ไปขุด RVN เนี่ยก็บอกวิธีการขุดให้ด้วยละกันนะประมาณนี้นะครับผมเองก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็น tutorial นะครับให้สำหรับคนที่อยากจะขุด RVN นะครับว่าขุดกันยังไงทำกันยังไงประมาณนี้นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะทำคู่ทั้งสองระบบเลยนะครับเป็นทั้งระบบ Windows แล้วก็ระบบของ Linux ที่เป็น Hive โอ เอส นะครับถ้าเกิดใครใช้ระบบไหนก็สามารถลอกตามแบบที่ผมทำแต่ละแบบได้เลยนะครับโดยผมจะทำเป็นลิงก์นะครับให้คลิกกดนะครับอยู่ทางด้านล่างใน description อันนี้นะครับและอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัวเหรียญ RVN เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ wallet ที่เป็น wallet แยกของมันนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีตัว wallet ที่เป็นแยกอยู่ในตัวคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ address อันนั้นได้เลยนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้มี wallet อะไรนะครับสามารถเปิด account ของ Binance นะครับเพราะว่าใน Binance เนี่ยมันเป็นเว็บเทรดที่มีเหรียญ RVN อยู่ด้วยนะครับก็มาชมคลิปนี้กันเลยโอเคไปชมกันได้โอเคครับก็มาที่หน้าจอของเรานะครับวิธีการขุด RVN นะครับขั้นแรกเลยนะครับเราก็ต้องมีกระเป๋าก่อนนะครับซึ่งกระเป๋านะครับผมได้สอนวิธีการสมัครตัว Binance ไปแล้วนะครับให้แนะนำว่าให้ใช้ของ Binance แล้วกันนะครับก็เข้าไปเว็บ Binance เลยนะครับทีนี้ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับโอเคล็อกอินไปเลยซึ่งโอเคพอล็อกอินเข้าไปเสร็จแล้วครับก็มากดตรง Wallet ครับ Overview ตรงนี้นะทีนี้ก็มากดตรง Deposit ตรงนี้นะครับ Deposit เป็นคริปโตนะครับอ่าทีนี้นะครับก็มา search เหรียญนะครับตรงนี้นะจิ้มลงมาปุ๊บกด search RVN นะครับอ่ามันจะขึ้นว่า Raven Coin อันนี้นะครับคลิกไปเลยนะครับทีนี้นะครับมันก็จะมีกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะนกร้องใหญ่เลยนี่นะครับอันนี้นะ copy ไว้หรือเปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับอ่าอันนี้เราได้อันแรกแล้วนะครับก็คือตัวกระเป๋า wallet เรานะครับทีนี้เราก็ต้องไปดาวน์โหลดตัวขุดนะครับก็คือตัวขุดเนี่ยผมแนะนำเป็นตัว T-Rex Miner นะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ไปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับก็คือเป็นลิงก์ตรงของ github dot com นะครับ T-Rex Miner slash T-Rex release อันนี้นะครับ ทีนี้นะครับมันจะมีหลาย ๆ เวอร์ชันเลยนะครับ เพื่อนๆเลือกกันตาม driver ของที่เพื่อนๆใช้กันอยู่นะครับ คือถ้าผิด driver เนี่ยก็มันก็อาจจะรันไม่ได้นะครับ แนะนำว่าให้อัปเกรดเป็น driver อันที่อัปเดตสุดๆนะครับ ก็จะเป็น CUDA สิบเอ็ด ประมาณนี้นะ มันก็อาจจะขุดแรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ปกติขุดอยู่ก็ใช้ตัว Linux นะครับ จะเป็น CUDA สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์นะครับ ดาวน์โหลดไปทุกเวอร์ชันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ลองรันกันดูนะว่าเวอร์ชันไหนมันรันได้นะครับโอเค อันนี้นะก็ดาวน์โหลดนะครับ ของผมโหลดเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อันนี้นะครับ หรือถ้าใครจะอัปเดต driver ก่อนนะครับ ก็เข้ามาใน Google นะครับ พิมพ์ไปว่า NVIDIA แล้วก็ driver นะครับ ทีนี้ก็กดดาวน์โหลด driver นะครับ อันนี้นะ ลิงก์นี้นะ ตึ้ง ก็เลือก การ์ดจอของเพื่อนๆกันไปเลยนะ GeForce อ่า Series สามสิบ อ่าการ์ดก็เป็นสมมุติเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อันนี้นะครับ เราก็กดค้นหาไปเลย มันก็จะมีอันนี้นะ ก็เราก็กด ดาวน์โหลดมา อันนี้ สี่หกหนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ผมโหลดมาแล้วนะครับ ก็ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ กด next next yes yes ไปนะครับ อ่า อันนี้นะ T-Rex ของผมก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กด extract นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆที่ผมสอนเรื่อง วิธีขุดตรงด้วย Phoenix Miner ไปแล้วนะครับ เราก็ต้องไปทำการ disable Windows Defender กันก่อนนะครับ ของรอบนี้นะ ผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้หรือทำไม่ได้นะครับ ก็ไปคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะ หรือว่ากดรูปตัว i ตรงมุมบนของคลิปนะครับ ผมจะทำเป็นลิงก์เป็นการ์ดไว้ให้นะครับ เพื่อนๆคลิกไปดูกันได้นะครับ โอเค พอเราได้อันนี้มานะครับ ก็ ทำการ extract นะครับ ออกมาเลยนะ อ้าว เจ้าไวรัส เจ้าไวรัสมันขึ้นมาละ Windows นี้จะมีความแบบ อัปเดตตลอดเวลานะ ก็กด extract ออกมาเลย ผมก็ใส่ไว้ตรงโฟลเดอร์เดิมนะครับ ที่หน้าจอของผมนะครับ Phoenix Miner แล้วก็เป็น T-Rex นะครับ T R E X โอเค ออกมาเรียบร้อย นี่นะครับ เข้าไปดูกันนะ โฟลเดอร์ mining นะครับ มี T-Rex นะครับ อ่า T-Rex เราก็มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ ให้เราดูอย่างนี้นะ ถ้าเกิดใน Windows เนี่ย ถ้าเกิดโหลดมาเนี่ย มันก็จะมี คือเขาก็มี config มาให้ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน Windows นะ เราลองคลิกขวาแล้วก็ edit นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ใช้เป็น pool ของ Raven Miner นะครับ ก็คลิกขวา edit ตัว Raven Miner อันนี้นะครับ เนี่ยนะเราก็มาดูชุดคำสั่งมานะครับ มีเพื่อน request นะครับว่าให้อธิบายพวกชุดคำสั่งที่ที่เราใช้คีย์นะครับ อันแรกเลยนะ เวลาเราจะทำพวกชุดคำสั่งเนี่ย มันก็จะเป็นคำสั่งของ DOS นี่แหละนะครับ ก็คือไอตัว bat อันนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าให้รันโปรแกรมที่อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับมันนะ ก็คือให้รันตัวคำว่า T-Rex ก็คือไอโปรแกรมรูปไดโนเสาร์อันนี้นะครับ โอเค ลบ A นี่คือ A ก็คือ algo นะครับ Raven Coin ของเรานะ มันก็ใช้ตัว algo เป็น compound นะครับ ตัว Stratum อันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ของ Raven Miner เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ สามแปดสามแปด นี้ก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ที่จะให้ตัวเครื่องเราเนี่ยวิ่งเข้าไป connect กับตัว pool นะครับ โอเค ถัดมาลบ U นะ U นี้ก็เป็นกระเป๋าของเรานะครับ อ่า ทีนี้เราก็ต้องมาแก้เนาะ หลังจุดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชื่อ worker แต่ว่าแล้วแต่โปรแกรมนะ บางโปรแกรมมันก็จะแยกต่างหากเป็นลบ worker หรืออะไรเงี้ย ก็แล้วแต่โปรแกรมนะ ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ เขาก็จะมี readme มาให้นะ ก็คือไฟล์ไอ้พวกอย่างเงี้ย แต่อันนี้เอาเป็นว่านะครับ เราไม่ต้องรู้อะไรเยอะก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าแค่ถ้าเป็นโหลดมาจากโหลดตรงอย่างของผมเนี่ย ก็แก้แค่กระเป๋าก็พอนะครับ อันนี้นะ นี่นะ มันจะเริ่มต้นด้วยตัว R อันนี้นะครับ แล้วก็ swap ไปที่ตัว Google Chrome นะครับ นี่ไป Copy จาก Wallet จากใน Binance นะครับ กด Copy ตรงนี้เลยนะ นี่รูปอันนี้นะ Copy Copy อ่า เสร็จแล้ว Copy เสร็จนะครับ มาวางตรงนี้นะ Paste ปิ้ง อันนี้คือกระเป๋าของผมนะครับ จุด rig อันนี้นะ ก็ใส่เป็นชื่อชื่อเครื่องนะ ให้เราจำได้นะครับ ก็ผมก็ใส่เป็น พี ซี นะครับ เสร็จแล้วก็ password เนี่ยก็ใส่เป็น x ไปธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะ กดไฟล์แล้วก็เซฟได้เลย หรือ Ctrl S นะครับ ทีนี้ก็ปิดไปเลยนะ อ่ะ ปิดเสร็จนะครับ อันนี้นะ ก็คือ Raven Miner ของผมนะครับ ทีนี้ก็กด run เลย Open อ่า run หรือเปล่า เรียบร้อย นี่ก็รันเรียบร้อยนะครับ ก็มันก็จะขึ้น security alert มา ผมก็กด allow access ไปนะครับ ทีนี้ setting ของการ overclock นะครับ ของตัวเหรียญพวกนี้นี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะใช้เป็น core clock ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้มาดันตัว core clock ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองเซตให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมย่อนี้ให้หมดนะครับ อ่า นี่นะ นี่หน้า T-Rex ของเรานะครับ hash rate ตอนนี้นะที่ผมได้นะครับ อันนี้เนี่ยตัว overclock อันนี้นะผมก็คือเอา overclock ตาม setting ที่ใช้ขุด Ethereum เลยนะ เดี๋ยวผมเปิดตัว เอ็ม เอส ไอ ให้ดูนะครับ เออลืมบอก dev fee ไปเนาะ นี่มันขึ้นมาพอดี เห็นพอดีเนาะ dev fee คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราขุดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะไปขุดเข้ากระเป๋าของเขาเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่า เอ๊ะอยู่ๆแรงขุดหายไปไหน ก็คือเขาจะไปขุดให้ตัว develop เอ่อคนที่พัฒนาตัวโปรแกรม T-Rex นะครับ เป็นทีมพัฒนาของเขา เขาก็เก็บค่าธรรมเนียมเนาะ อ่า อันนี้นะก็ hash rate ตกประมาณ ยี่สิบสาม กว่าๆนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะผมต่อจออยู่ด้วยนะครับ จอที่ใช้มันเป็น โฟร์ เค นะครับ มันก็อาจจะดึงตัวความสามารถของ จี พี ยู ไปส่วนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะผม overclock เป็นมองเห็นกันไหมไม่รู้นะ core clock นี่ติดลบอยู่นะครับ อันนี้คือ setting เดิมๆของตัว Ethereum นะครับ เราก็อัปเกรดมานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดอยากจะขุดให้มันแรงนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าเพิ่มตัว power limit ขึ้นนะครับ แล้วก็ดัน core clock ขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดอ้างอิงจากตัวเว็บ WhatToMine ให้ดูนะครับ คือ WhatToMine เนี่ยผมจะใช้อ้างอิงเป็น baseline เสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราขุดได้เยอะกว่า WhatToMine เนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะขุดได้แรงขึ้นแล้วแหละนะ อันนี้การ์ดเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ติ๊กไปแล้วนะครับ เรามาดูอัลกอริทึมที่เป็น KawPow นะครับ อยู่ไหนอยู่อันนี้นะ ก็คือเขาบอกว่าวิ่งได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ไหนกลับมาดูของเราดิ อันนี้เราวิ่งได้ ยี่สิบสาม นะครับ แสดงว่าเรายังห่วยอยู่นะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะ อ่าเขาก็จะบอกว่าเขาจะ setting overclock ไว้ที่ถ้าเป็น eth นะครับ eth เนี่ยบวก แปดสิบ เอ้ย บวก แปดร้อย แต่ถ้าเป็นเหรียญอื่นเนี่ยเขาบวก core หนึ่งร้อย บวกแรมห้าร้อย แล้วก็ power เป็น เจ็ดสิบ นะครับ เราก็มาลองของเรากันบ้างนะครับ ว่าถ้าเกิดเราวิ่งเนี่ย วิ่งได้เกิน ยี่สิบเจ็ดจุดหก แล้วก็ใช้ power น้อยกว่านี้นะ เราก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็เรามาลองปรับ setting กันดูนะ โอเค ก็น่าจะได้ใกล้เคียงนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็วิ่ง ยี่สิบเจ็ด กว่าๆแล้วนะครับ ขณะขณะนี้เนี่ยผมกำลังอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ แล้วก็ต่อเป็นจอ โฟร์ เค อยู่นะ มันก็อาจจะทำให้ตัว hash rate เนี่ยมัน drop ๆลงหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ว่ามันวิ่งจริงๆเท่าไหร่นะครับ แค่ตอนนี้นะ มันก็วิ่งไป ยี่สิบแปด แล้วนะ ก็ถือว่าพอใจแล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็คือแนะนำนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดคนไหนจะ overclock นะครับ ตัวอัลกอริทึมอันนี้นะ ก็เน้นเพิ่มตัว core clock บวกกับ memory clock ไปเลยนะครับ มันก็จะวิ่งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปให้มันเยอะๆหน่อยนะ มันค่อนข้างสดไฟนะครับ ถ้าเราอยู่ในเมืองหนาวนะครับ เพื่อนบางคนอยู่เกาหลีใช่ไหมครับ อยู่เยอรมันอยู่อะไรเงี้ยครับ หิมะตกแล้วผมเห็นอยู่ในกลุ่มนะ เขาก็บางขุดเหรียญพวกนี้ก็อาจจะไม่ร้อนมากอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเราอยู่เมืองไทยนะครับ ก็อาจจะลดไฟมันลงนิดนึงนะครับ การ์ดมันจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ เพื่อนๆก็ไปเพิ่มพัดลมดูดอากาศหรือว่าเป่าให้การ์ดมันเย็นขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองปรับปรับกันดูนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูเรื่องของรายได้กันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาอ้างอิงนะครับว่าเราทำเนี่ย overclock ได้วิ่ง ยี่สิบแปด แล้วนะครับ เราจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือเรามาโมกันในนี้เลยนะครับ โอเค ก็ใส่ของเราไปเองเลยนะครับ ยี่สิบแปด นะครับ เสร็จแล้วก็ไฟนี่เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ กด calculate นะครับ ข่าวพาว เลื่อนลงมานะครับ ข่าวพาวเราไม่ติดอันดับเลยเนาะ ก็นี่นะครับ ก็ได้วันละร้อยนะครับ คือช่วงนี้นะ Ethereum มันยังพุ่งพล่านอยู่นะครับ เราไปขุด Ethereum อ่ะคุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้การ์ดรุ่นนี้นะครับ เอาเป็นว่า ตัว Raven Coin นะกำไรก็จะอยู่แค่ใบละร้อยนะครับก็จริงไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าไปขุดอย่างอื่นก่อนตอนนี้นะ ก็จะได้กำไรเยอะกว่าประมาณนี้นะ เท่าตัวเลยนะเนี่ยดูดิ อันนี้ สามจุดสี่ นะ สามจุดห้า อันนี้นู่นอะไป หกจุดแปด เลยนะครับ ก็เท่าตัวเลยเนาะ ก็ไปขุด Ethereum กันก่อนนะครับ ช่วงนี้นะ จังหวะโกยนะ ต้องรีบโกยใครมีการ์ดอยู่นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาฝั่งที่เป็น Hive โอ เอส นะครับ คือผมก็จะขออนุญาตทำไปในนี้เลยนะครับ Hive โอ เอส เนาะ เราก็เข้า hive os dot farm นะครับ เพราะว่าตัว Hive โอ เอส เนี่ยมันเป็น โอ เอส ที่สามารถจัดการนะผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ก็กด sign in เข้าไปนะ ถ้าใครยังไม่ไม่มีตัว Account นะครับ ก็กดสมัครนะครับ ผมมีตัว referral link นะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะ กดกันได้เลย โอเค อ่ะ iPitch Studio เราก็ใส่ password นะครับ เข้ามาตรงฟาร์มของเรานะครับ แล้วเราก็มากดตรง flight sheet ตรงนี้นะครับ ทีนี้กด create wallet นะครับ ก็เลือกเหรียญนะครับ ก็พิมพ์ว่า RVN นะครับ แล้วก็ใส่ address ของเหรียญเรานะครับ อันนี้นะ ก็ทำการ copy มาจาก Binance เหมือนเดิมนะครับ เอามาวางไว้ในนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปให้เราเข้าใจเนาะว่ามันคืออะไรนะ Binance ตรงซอสอันนี้นะครับ มีเพื่อนๆถามมานะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะใส่ก็ถ้าเป็น exchange ใหญ่ๆ เราใส่ไปก็ได้นะ อ่ะ เนี่ยของ Binance มันมีนะ เพราะเป็น exchange ที่เป็น global นะครับ ถ้าของ exchange ในไทยเราเนี่ย ผมพิมพ์ดูแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ กด create ไปเลยนะ อ่ะ ทีนี้ใน flight sheet นะครับ เรามาเลือกเหรียญนะ เป็น RVN นะครับ แล้วเราก็มาเลือกไอ้ wallet ที่เรา create ไปเมื่อกี้นะครับ ตัว pool นี้เราก็มาเลือกกันนะครับ ในตัว Hive โอ เอส เนี่ยมันก็จะมี pool มาให้อยู่แล้วนะ อย่างผมเนี่ยผมเลือกเป็น Raven Miner นะครับ อันนี้นะ ก็คลิกไปแล้วก็กดเปิดนะครับ กด apply ไปเลยนะครับ ของ Hive โอ เอส ก็จะค่อนข้างง่ายเนาะ แค่ติ๊กเลือกนะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรมขุดนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีเลือกได้หลายตัวนะครับ ก็กด T-Rex ไปนะครับ ผมขอพูดแค่ค่าย NVIDIA แล้วกันนะครับ เพราะว่าการ์ดของผมส่วนใหญ่ก็เป็น NVIDIA หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็ตั้งชื่อ flight sheet ของเรานะครับ เป็น RVN Raven Miner โอเค กด create นะครับ อ่ะ อันนี้ create เรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอพอเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็มาเลือก worker ของเรานะครับ พอดีอันนี้นะ ผมทำเครื่องให้เพื่อนเสร็จไปแล้วนะครับ ผมก็โอนตัวเครื่องเนี่ยไปให้เขาไปเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> ผมไม่มี worker เหลือแล้วนะครับ เอาเป็นว่าก็สมมุตินะครับ เพื่อนๆก็มาเลือก worker ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรง flight sheet นะครับ แล้วก็กดรูปจรวดเหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ยนะ ถ้าในหน้าที่มันเลือก worker มาแล้วตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปจรวดอยู่ข้างหลังนะครับ ก็กดจรวดยิงขึ้นไปเลยนะครับ เครื่องของเราก็จะไปขุด Raven Coin นะครับ ส่วนการ overclock นะครับ ในตัว setting ของตัวที่เป็น เอ็ม เอส ไอ เนี่ยมันเป็นของ Windows นะครับ ถ้าเกิดเป็นของ Linux นะครับ ก็ตัว Memory จะคูณ สอง นะครับ ส่วน Core Clock นี่ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆลองค่อยๆดันกันดูนะครับ ว่ามันไปสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ ในตัวของทั้ง Hive โอ เอส แล้วก็ของตัว เอ็ม เอส ไอ เนี่ยมันไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่าใส่ไปเบื้องต้น สองร้อย ก่อนเนี่ย ถ้าเป็นการรุ่นนี้นะ มันน่าจะทนไหวนะครับ อย่างของผมเนี่ยมันยังวิ่งได้อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ เนี่ยมีบางช่วงนะ วิ่งไปถึง ยี่สิบเก้า เลยนะ ก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ setting ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัว overclock นะ อยู่ที่ power อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ตัว temp limit ผมเซตปลดโซ่นะครับ แล้วก็ดันไปที่ เก้าสิบ นะครับ ก็ตัว core clock นะครับ ดันไปที่ สองร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็ memory เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ fan speed นี้ adjust ตามสมควรนะครับ ทีนี้นะครับตัว hash rate นะครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองจุดสาม ประมาณนี้นะครับ อันนี้พอเริ่มอัดหน้าจอนี้ hash rate มันก็จะร่วงๆลงหน่อยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราลืมบอกกันไปนะครับ ในส่วนของพอเวลาขุดเราจะมามอนิเตอร์เนี่ย ก็ให้เข้าไปตรงเว็บ Raven Miner นะครับ ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ พิมพ์ว่า Raven Miner dot อะไรนะ dot com โอเค อ่า ก็จะเป็นหน้าอันนี้นะ เป็น pool อันนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาเลข address นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ วางไปนะ กด search นะครับ นี่นะ มันก็จะขึ้นว่าเราขุดเนี่ยนะ ชื่อ worker เราก็คือ พี ซี นะครับ ตัว T-Rex Miner นะครับ hash rate ก็วิ่งอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เลยนะ โอเค พุ่งกระฉูดอย่างนี้เลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ เว็บนี้มันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ มันก็จ่ายทุก สาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าถึงขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำก็คือ ห้า เหรียญ RVN ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันวันนี้เนี่ย เหรียญ RVN เนี่ยตกเหรียญละประมาณบาทห้านะครับ เนี่ยครับ ลองคูณกันดูนะ อ่า บาทห้าสิบนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้เลวร้ายแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับตัว RVN วันนี้ก็ราคามันก็ขึ้นไปประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีเหรียญนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เอาไปขายกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็รีบไปขุดกันมาได้เลยนะครับ ก็เป็นว่าถ้าใครมีการ์ด สี่ กิกนะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ดรุ่นอื่นนะครับ แล้วอยากได้เหรียญนี้มานะครับ ก็มาขุดกันได้เลยนะครับ โอเค ก็ profit เนี่ยก็คือกำไรหรือรายได้เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีที่ผมบอกนะครับทำกำไรเป็นแบบ double ด้วยการดองเหรียญไว้นะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้กำไรเยอะขึ้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันกด Subscribe ช่องนี้ แล้วก็มานั่งชมคลิปของผมนะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม